Map ถัดมานะครับจะเป็น map Barbados นะครับ map นี้เป็น map solo นะครับ มาเริ่มที่การ setup กันนะครับ เราจะเอา cube สีม่วงเนี่ยที่เป็นสินค้าเนี่ย แยกออกมานะครับ เราจะไม่ใช้ใน map นี้ แล้วก็จากนั้นนะครับ วาง cube นะครับ1 cube นะครับสินค้า อย่างละหนึ่งไปวางแต่ละเมืองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากให้เล่นง่ายขึ้นนะครับ ก็สามารถเพิ่มอีกหนึ่ง cube ไปในแต่ละเมืองได้นะครับ แล้วก็ City Tile นะครับ เราจะใช้แค่ A B C และ D เท่านั้นนะครับ จากนั้นนะครับมาดูตรงนี้ครับ เราจะวางสินค้าอย่างละหนึ่งนะครับ เนี่ยครับอย่างละหนึ่งเท่านั้น เราจะไม่ใช้ฝั่งมืดนะครับ ไม่ใช้เมืองฝั่งมืด เราใช้เมืองฝั่งสว่างเท่านั้นนะครับ โดยที่เวลาสุ่มใช่ไหมครับ สังเกตเมือง A กับ B นะครับ สีแดงกับสีฟ้า ซึ่งมันจะมีแค่อย่างละหนึ่งเมืองเท่านั้นในส่วนของสีแดงกับสีฟ้า สีดำเนี่ยจะมีแค่2เมือง แล้วก็มีสีเหลืองนะครับ6เมือง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเวลาเราสุ่มใช่ไหมครับ เมืองสีแดงถ้าเกิดสุ่มได้สินค้าสีแดงเนี่ย ให้เราเอาออกนะครับ แล้วสุ่มใหม่นะครับ จนกว่าจะได้ที่ไม่ใช่คิ้วสีแดงแบบนี้ ในส่วนของเมืองสีฟ้าก็เหมือนกันครับ ถ้าเกิดสุ่มได้สินค้าที่เป็นสีฟ้าเนี่ย ให้เราเอาออกนะครับ แล้วสุ่มใหม่อีกรอบจนกว่าจะได้คิ้วที่ไม่ใช่สีฟ้าครับ Issue Share นะครับ ในแต่ละรอบนะครับ เราสามารถ Issue Share ได้แค่1แชร์เท่านั้นนะครับ เริ่มต้นมาเนี่ย เราจะมีเงินนะครับ10 ดอลลาร์นะครับ2แชร์ เริ่มต้นที่2แชร์นะครับ จะไม่ในแต่ละรอบเนี่ยจะไม่สามารถกู้ได้มากกว่า1แชร์นะครับ แล้วก็ในเฟสที่2ครับ เราจะ skip ไปนะครับ ไม่ต้องสนใจเพราะยังไงเราก็เล่นคนเดียวอยู่แล้ว จากนั้นเฟสที่3ครับ ในแต่ละตาเนี่ยเราจะเลือก1 action นะใช่ไหมครับ พอเลือกเสร็จใช่ไหมครับ ช่องจะถูกปิดนะครับ ลืมบอกว่าเราจะใช้แค่4จะมีแค่4ช่องเท่านั้นก็คือ Engineer Locomotive Urbanization แล้วก็ Product ที่เปิดนะครับ ทีนี้เนี่ยแต่ละรอบพอเรามาใช้ไปแล้วใช่ไหมครับ ช่องจะถูกปิดนะครับ แล้ว turn ต่อมาเนี่ยเราต้องไปใช้ช่องอื่นนะครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ จนเราใช้ครบหมดแล้วนะครับ ทีนี้ครับพอเราใช้จนครบแล้วใช่ไหมครับ พอเราใช้จนครบแล้ว รอบถัดไปเนี่ย ตรงนี้จะปลดล็อกหมดเริ่มใหม่นะครับ แบบนี้ไปเรื่อยๆครับ เราก็จะใช้วนไป 4 ช่องนะครับ ในช่วง Good Growth นะครับ Good Growth เราจะใช้ลูกเต๋านะครับ 2 ลูกนะครับในการทอยว่า สินค้าเนี่ย สินค้าอันไหนนะครับจะเกิดนะครับ ก็ใช้ลูกเต๋าแค่ 2 ลูก เล่นกันจนถึง turn ที่ 10 นะครับ ก็คือตรงนี้ครับ Three Player End พอเล่นจบแล้วเนี่ย เราก็จะมาคิดคะแนนกันนะครับ เงินที่เรามีอยู่นะครับ เราจะเอาไปซื้อแชร์นะครับ คืนนะครับ สมมุติว่าจบเกมมันอยู่ที่ 4 แชร์ใช่ไหมครับ ก็ดูว่าผมมีเงินเหลือเท่าไหร่ก็ซื้อแชร์คืนเท่าที่ทำได้นะครับ แชร์ละ5 ดอลลาร์นะครับ พอเราจ่ายใช่ไหมครับ ไอตัวของแชร์เนี่ยก็จะคืนมาครับ แบบนี้นะครับ โดยที่ถ้าเกิดเราไม่สามารถซื้อแชร์คืนทั้งหมดได้เนี่ย เราก็จะเป็นคนแพ้นะครับ โดยที่เงินที่เหลือนะครับจากการซื้อแชร์คืนนะครับ จะเป็นแต้มตอนจบเกมนะครับ 1 ดอลลาร์เท่ากับ 1 แต้มนะครับ ก็ในส่วนแบบนี้ก็มีเท่านี้นะครับ